สำหรับคนที่เปิดธุรกิจคาแคร์ล้างรถร้านตัดฟิล์มกองแสงหรือร้านป้ายที่ต้องการต่อยอดธุรกิจที่กำลังเป็นเทรนกระแสในปัจจุบันนี้คือธุรกิจตัดฟิล์มกัรลอยรถยนต์เราเป็นผู้นำครบวงจรทั้งขายฟิลม์มสอนผู้ที่ไม่มีความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นมีเครื่องตัดฟิล์มกัรลอยขายทุกขนาด หน้ากว้าง7ตั้งแต่74เมตร30เมตร6ราคาส่งคุณภาพสูงแนะนำวิธีการใช้งานทุกขั้นตอนในการเปิดร้านทำธุรกิจฟิล์มกันรลอยทุกขั้นตอนสำหรับมือใหม่และมือเก่าที่สนใจมาเรียนรู้ต่อย,ยอดธุรกิจเดิมของคุณหรือคนที่รักเกี่ยวกับรถ ต้องการทำธุรกิจด้านนี้เรามีช่างที่ทำงานด้านนี้โดยตรงโดยทำงานมากกว่า10ปีจับมือสอนวิธีการทำไฟงานเพื่อนำไปตัดฟิล์มกันลอยในโปรแกรม c o l o r d o หรือ AI และมีอุปกรณ์ช่วยในการสแกนแปลงไฟล์เพื่อ,อไปใช้งานตัดในโปรแกรมคาร์ดอและสั่งออกที่เครื่องตัดฟิล์มกันลอยได้โดยตรงมีช่างสอนวิธีการติดติดยังไงไม่ให้มีฟองอากาศสอนทุกขั้นตอนพร้อมสามารถประกอบอาชีพได้เลยครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ